ไป
เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยอยู่
การ์ด เป็นไง
ต่อยแรงๆเลยนั่นแหละ
การ์ดตกแล้วหมดแรงแล้ว
ต่อยเป้าไม่หนัก
การ์ดตกแล้ว
ต่อยเป้าไม่หนักต้องต่อยคน ปังนั่นแหละ
โอ๊ย
ดีดีต่อยไปต่อยไปนั่นแหละต่อยไป
ให้ต่อยไม่ได้ให้ศอก
ศอกด้วย
ดีดี
ต่อยไปต่อไปน่ากลัวเลยนะเออ
ศอกเร็ว ศอกเร็วมากใช่
มีศอกด้วยเนี่ย
เนี่ยเด็กศอกเร็วมาก
เจ็บไหมนะ
เด็กคนเนี้ยศอกเร็วมาก
ต่อยไปต่อไปน่า
แล้วมันตั้ง
โอ๊ย
กลัวเลยนะ
เป็นด้วยนะตั้ง เป็นด้วยนะ
ฟันเป็นเลย
เป็นด้วย
ใช่ไหม
เนี่ย
เจ็บ
เห็นไหมก้าว
ฟันเป็นเลย
การ์ดแน่นๆการ์ดแน่น
พี่บอกให้ก้าวก้าวยังไงฟันอ่ะเวลาฟันก้าวยังไง ใช่ก้าวเข้าไปเลยปึ้งนั่นมันถึงเห็นไหมมันหนักเห็นไหม ปึ้ง นั่นแหละต่อยอย่างนั้นแหละน่ะใช่
กลัวหมา
ๆโอ้โหนักมวย
กลัว
หมาอยู่นู่น
หมาล่ามไว้แล้วลูกหมาไม่ได้ปล่อยลูกหมาล่ามไว้
หมาลากไปแล้วหมา
โดนหัวโขกไม่ร้องหกล้มเข่าแตกไม่ร้อง
ต่อยเจ้าของหมาเหรอ
<laughs> หมาวิ่งไล่ขับร้องกาก
เจ้าของเหรอ
อู้
เอาเร็วๆต่อยท้องพี่ต่อยท้อง นี่
ยื่นอย่าเดินอย่าเดินให้มันต่อยเนี่ย ปัง ปังดี
การ์ดจะตก
ปังนั่นแหละ
การ์ดสวยๆลูกการ์ด
เห็นไหมเวลาฟันศอกอะเพชร ก้าวเหมือนน้องฟัน มัน